You in, yeah, I'm sick of being screwed. Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I
สวัสดีครับอยู่กับผม SKTV นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม ROV ในด่าง ดัง นี้นะครับ ผมจะมาเล่น ทีมสัตว์ 6 ตัวนะครับ ก็มาดูครับ ว่าใครจะเป็นผู้ชนะ ดูว่าทีมสัตว์จะโหดขนาดไหน ทีมสัตว์ ขอโทษที่เน็ตช้านะครับ เน็ตมันค่อนข้าง จะกาก มันดูครับทุกคน นี่ผมจะโหดอยู่แล้วเพราะผมเล่นเก่ง นานๆจะเล่นทีนะครับ มาแล้วครับ ด่านนี้ต้องรอนานหน่อย มันดูกันดิครับว่าทีมอะไรจะโหดที่สุด เผ่าอะไรจะโหดที่สุด เผ่าดวนตาเผ่า สัตว์ เผ่าอะไร ก็โหดนะครับ ถ้าเล่นเป็นนะครับ ถ้าจัดทีมเป็น อะไรก็โหดนะครับ นั่นจะเป็นต้น เล่น เผ่าดวน ตาโดนเนิร์ฟแล้วนะครับ เหลือ30คอยดูแล้วกันว่า ทีมใครจะได้ที่หนึ่ง มาดีครับมาดี โอ้โห ช้าเกิน อย่างนี้ต้องรอกี่นาทีนะโอ้โห ครึ่งหนึ่งยังไม่ถึง ดูเอา เร็วดีครับเร็ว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  เร็วดีครับเร็วดีครับ เร็ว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 โอ้โหค้าง นี่มันค่อนข้างช้านะครับ โหตาไร่แพ้ได้ไง กูจะไม่ได้เข้าเลย โหแพ้เมื่อกี้
I'm crazy, like a fox.
My time to shine. Trust only strength.
Catch me if you can.
The sun shall vanquish darkness.
เข้ามาดิครับ หกไอเวน เชื่อตาย มันได้เมื่อกี้นี่ผมกากไงครับถ้าผมไม่กาก นี่ผมไม่กากผมชนะแล้วโอ้โห แบบนี้ได้ไงอะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะครับพอดีฝนตก
Only you
มาดิครับได้2ดาวมาอย่างนี้ โอ้โห2ดาวมาอย่างนี้
I am the voice.
2ดาวมาอย่างนี้ เล็งเป็นตัวนี้เฉย
The secret martial art.
ใจเย็นครับใจเย็น โอ้โหปลาด้านข้างดิครับจะปลาโอ้โห ปลาโอ้โห จะไม่แพ้โอ้โหแพ้เฉย ได้ไงเมื่อกี้ได้ไง ดูมันทำอ้าว
I am the voice of the voiceless.
ดูที่มันทำเอา โอ้ที่มันทำเอา แฟรกเซอร์นะ เขาดูทีมผมนะครับ มาดิมาดิ โอ้ทีมมันมี5ตัวครับโกงอ่ะ แต่ผมทีมผมไม่มี5ตัวก็โหดได้นะครับดูดิครับ ดีดีครับดูดิครับโอ้โหชนะเฉยชนะเฉย ดูดิครับทีม ผสมของผมโคตรโหดนะครับคอยดูแล้วกัน
What is my target?
มาดิมาดิครับ ทีมผสมก็มาได้ ขาดเยอะอยู่นะ แครี่เดี๋ยวค่อยใส่ หมูกว้างโหดว่ะโอ้โหโหดว่ะ โหดว่ะมาดิครับมาดิครับโอ้โห อย่างนี้มันต้องอย่างนี้สิครับ ผมเล่นทีมผสมนะครับ มาดิ
I'm crazy, like a fox.
แครี่ตัดออกไปตัดออกไป ออกไป
Catch me if you can.
ปิติ
I am the voice of the voiceless.
ยิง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  ยิงครับมาดีครับ ตีตีตีมาดิมาดิมาดิจะโหดแค่ไหนก็สู้ไม่ได้หรอกครับ มาดิครับโอ้โหตายทีละตัวทีละตัว ชนะอย่างง่ายดาย ดูนะครับขณะผมอยู่ ที่5เดี๋ยวควรจะไต่ขึ้นที่1ให้ดูนะครับ ไต่กันที่มาชนะผมได้ ลองเดา ซื้ออันนี้ไว้ก่อนนะครับสองของแทงเนี่ย มันค่อนข้างดีนะ
I'll let my fists do the talking.
Only you can.
I am the Ghost Walker.
ขึ้นไม่ได้นะครับ
Catch me if you can.
มันค่อนข้างยาก ทีมเดิมนี่แหละครับทีมเดิมสายโหดมาดิ มาดิ มาดิ โอ้โหค้างค้าง ค้างค้างโอ้โหมาดิครับจะชนะยังไงแพ้ผมชนะอีกแล้ว เก่งอยู่แล้วอะครับ มึงเก่งมึงเก่งอะเร็ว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  ทีมผม ทีมผสมนะครับดูไหมมันโหดไหม มันโคตรโหดอ่ะ ผมว่าแล้วมันต้องโหดตัวนี้ไม่ได้ค่อยใช้นะ
Only you can prevent glade fires.
It's my time to shine.
ตัวนี้ผมขอถอยก่อนนะ ตรงไหนที่ไม่มีโอกาสอัพแล้วนะ5ตัว vs 6โอ้ตานี่เพลหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเนี่ย โอ้โหทีมมันโหดว่ะ มันเล่นสาย ผสมเหมือนกันนะครับ มันได้เปรียบว่าเพราะมันมี เลเวล2ของ3ตัว4ตัวไงครับ ถ้ามันไม่มีใส่ผสมนะ อย่าหวังจะได้อย่าหวังจะได้
As swift as the wind.
I am the voice of the voiceless.
It's my time to shine.
เมื่อกี้ผมลืมใส่ตัวละครที่โหดตัวที่โหดนะครับ โอ้โห แพ้ไม่แพ้ไม่แพ้ชนะแน่นอน ชนะ 100% ครับ มาดิ มาดิครับมึงเก่งอ่ะไอเวน มึงเก่งอะครับ ขนาดผมมีไอเทม2ชิ้นนะเนี่ย ถ้ามี3ชิ้นจะโหดขนาดไหนก็บอกได้ อัศนีสังหารนะครับเนี่ย เออมาดี
Glade fires.
มาดี โหสายสัตว์ไม่มีสักตัว ไม่ได้ตัวนี้กับตัวนี้ครับ
I am the voice of the voiceless.
ผมโหดนะครับ แม่งค่อนข้างค้างนะครับพอดีเน็ตไม่ค่อยดี ดูดิค้างค้างค้าง
Only you can prevent glade fires.
โหดูสัตว์เจอตัวดีๆแล้วเนี่ย ตัวนี้คงไม่มีโอกาสได้ละ บายบายไอ้น้อง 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 ยาตีวิว2
I'll let my fist do the talking.
โอ้โหที่หนึ่ง แม่งมีตัวละครเยอะครับเยอะกว่าผมหลายตัวเลยดูดิ ดูดิ แม่งมีตัวละคร1 2 3 4 5 6 7 8โห8ตัวเกินไปโอ
Everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me.